ค่ะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของหน่วยแรงและความเครียดที่เกิดขึ้นเนื่องจาก การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะคะอ่าก็คือเรื่องก็คือสมมติว่าวัตถุเนี่ยนะคะถ้าเราวางไว้ตากแดดนะอย่างเช่นเรามีเหล็กเราไปวางไว้ตากแดดนะคะมันจะมีความยาวเพิ่มขึ้นนะคะก็คือวัตถุมันจะมีความเครียดเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะอ่า มันจะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นนะคะความยาวเพิ่มขึ้นนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าวัตถุนี้ถูกวางไว้อย่างอิสระไม่มีการล็อกที่ปลายอะไรทั้งนั้นนะคะเพราะนั้นวัตถุมันก็จะปล่อยมีการขยายตัวได้อย่างอิสระมันก็จะไม่เกิดแรงขึ้นภายในเนื้อวัตถุนะคะแต่ถ้าเราวัตถุไปล็อกไว้แล้วเราก็ไปเพิ่มอุณหภูมิมันนะคะเมื่อมันมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นมันจะต้องยืดยาวขึ้นแต่มันยืดออกไปไม่ได้นะคะตรงนั้นก็จะทำให้เกิดหน่วยแรงดันกลับเข้ามาในเนื้อวัตถุนะคะเพราะมันถูกล็อกเอาไว้นะคะก็จะเกิดหน่วยแรงเพิ่มขึ้นนะคะหลักการก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ปกติแล้วนะคะวัตถุทั่วไปก็เวลาอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมันก็จะขยายตัวเวลาอุณหภูมิลดลงก็จะหดตัวนะคะก็จะมีลักษณะเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของมันอย่างนี้นะคะอ่า ก็อย่างที่อาจารย์บอกรูปนี้อธิบายรูปเนาะว่าปกติถ้ามีเหล็กไอ้สีชมพูเนี่ยมีเหล็กอยู่ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา นะคะพอเราเพิ่มเป็นอุณหภูมิ ห้าสิบ องศานะคะมันก็จะยาวเพิ่มขึ้นแต่มันไม่ได้ถูกล็อกอะไรมันก็จะขยายตัวได้นะคะก็จะไม่เกิดแรงอะไรขึ้นหนึ่งร้อยองศาก็จะขยายตัวได้เหมือนกันนะคะอ่า ก็ความยาวมันก็จะขยายออกไปนะคะมันก็จะไม่มีหน่วยแรงเกิดขึ้นเนื่องจาก การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิของมันนะคะ อ่า ทีนี้รูปที่สองเนี่ยถ้าเรามีวัตถุเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราเอามันมาล็อกไว้นะคะเอามาล็อกไว้ที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็นจาก ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบ องศาเนี่ยนะคะมันก็จะถูกล็อกความยาวไว้ให้คงที่แต่เนื่องจากมันอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมันต้องการการขยายตัวเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดแรงอัดกลับในวัตถุนะคะถ้ายิ่งอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นหน่วยแรงก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะคะขนาดของหน่วยแรงก็จะยิ่งมากขึ้นนะคะพูดง่ายๆคือมันขยายตัวไม่ได้มันก็เลยกลายเป็น ไก่มันก็เลยถูกบีบไว้นะคะถูกบีบไว้นะคะก็เลยเกิดหน่วยแรงขึ้นในวัตถุนั่นเองนะคะลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะอ่ะ ทีนี้เรามาดูก็การขยายตัวของมันเนี่ย จะมีสูตรว่า เดลต้า L เดลต้า L คือความยาวที่เพิ่มขึ้นเนาะจะแปรผันกับอุณหภูมินะคะก็คือยิ่งอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเยอะนะคะก็เดลต้า L ก็ยิ่งจะเยอะมากขึ้นนะคะในทำนองเดียวกันถ้าอุณหภูมิลดลงมากเดลต้า L ก็จะหดตัวลงมากนะคะอ่า สมการของมันนะคะก็คือเราจะได้ว่านะคะ strain ที่เกิดขึ้นนะคะจะเท่ากับอัลฟาคูณกับเดลต้า T นะคะอัลฟานี่คืออะไรนะคะอัลฟานี่คือค่าคงที่นะคะ strain ที่เกิดขึ้นจะมีค่าเท่ากับอัลฟาคูณกับเดลต้า T นะคะ strain ก็คือ rho ส่วน L อันนี้เราทราบอยู่แล้วเนาะ strain มีค่าเท่ากับ rho ส่วน L เนาะ ทีนี้ ถ้าเราย้ายข้างจัดรูปสมการใหม่เราจะได้ว่าระยะยืดของมันนะคะ ก็พูดง่ายๆคือเอา L เข้าไปคูณฝั่งนี้นะ rho หรือระยะยืดของมันจะมีค่าเท่ากับอัลฟาคูณกับเดลต้า T คูณกับ L นะคะอ่า ซึ่งเดลต้า T นี่คืออุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นนะคะหรือลดลงนะคะก็คือ T หลังลบ T ก่อนนะคะอ่าอุณหภูมิหลังลบอุณหภูมิก่อนเขาเรียกว่าเดลต้า T เนาะ L ก็คือความยาวของวัตถุนะคะอ่า วัตถุนะคะ จะมีค่าอัลฟาคงที่นะคะซึ่งเขาเรียกว่าค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวเนื่องจากอุณหภูมินะคะอ่าซึ่งค่านี้จะมีค่าต่อองศาเซลเซียสนะคะต่อหนึ่งองศาเซลเซียสนะคะเนี่ยหน่วยของมันนะคะ เหล็กกล้าก็จะมีค่าตามนี้นะคะเหล็กแต่ละชนิดก็จะมีค่าแตกต่างกันแต่โดยทั่วไปมันก็จะมีค่าน้อยมากนะคะคูณสิบประมาณกำลังลบหกเห็นไหมคะ น้อยมากนะความค่าอัลฟานี้นะคะ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างสักข้อหนึ่งนะคะข้อนี้เขาบอกว่าในการวางรางรถไฟแห่งหนึ่งนะคะ นึกภาพถึงรางรถไฟก่อน รางรถไฟมันจะเป็นเหล็กมาวางนะเหล็กมาวางต่อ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 กันให้เป็นรางรถไฟเนาะ อ่าซึ่งไอ้เหล็กตัวนี้นะคะมันจะวางไม่ได้ชิดกันตลอดไปทั้งความยาวมันต้องมีการเว้นระยะเว้นระยะเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่ารางรถไฟเนี่ยมันต้องรับอุณหภูมิของแดดร้อนๆตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นมันก็ขยายตัวนะคะเพราะนั้นเขาก็ต้องมีการเว้นระยะไว้นะคะเวลา เหล็กมันขยายตัวมันจะได้มีช่องว่างไม่เกิดแรงขึ้นนะคะแต่ถ้าเราไม่เว้นช่องว่างไว้เลยนะคะเหล็กมันขยายตัวมันจะเกิดแรงดันในเหล็กเหล็กมันจะโก่งออกมานะคะพอโก่งมารถไฟวิ่งมาอันตรายรถไฟอาจจะตกรางได้นะคะเพราะนั้นเนี่ยก็เวลาเขาวางวางรางรถไฟเขาก็ต้องวางให้มีระยะห่างกันนะคะในแต่ละท่อนเนาะ อ่าทีนี้ตัวอย่างเขาบอกว่าในการวางรางรถไฟแห่งหนึ่งวัดอุณหภูมิได้สิบองศาเซลเซียสนะคะ แต่ถ้าวางเสร็จเรียบร้อยแล้วอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นเป็นหกสิบห้าองศา นะคะอ่าเขาบอกว่าจงคำนวณหาหน่วยแรงที่เกิดขึ้นกรณีที่ไม่ยอมให้รางขยายตัวนะคะก็คือเอาเอารางวางชิดๆกันนะคะ และกรณีที่ยอมให้รางขยายตัวได้สิบมิลนะคะต่อเหล็กหนึ่งเส้นนะคะอ่า ข้อขอไข่จงหาอุณหภูมิ สูงสุดที่ยอมให้รางขยายตัวได้ สิบห้า มิลนะคะ ต่อเหล็กหนึ่งเส้น โดยที่ไม่มี โดยที่ไม่ให้เกิดแรงขึ้นในในในรางเลยนะคะเขากำหนดค่าอัลฟามาให้นะคะเท่ากับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะคะ คูณ สิบ ยกกำลังลบหก ต่อองศาเซลเซียส ค่า E สองร้อย จิกะปาสคาล และรางหนึ่งเส้น ยาว สามสิบ เมตรเนาะอ่าสูตรที่เราใช้ก็คือสูตรนี้ค่ะ โรเท่ากับอัลฟาเดลต้า T คูณ L นะคะ แล้วก็หรือจะใช้สูตรนี้ก็ได้ strain เท่ากับอัลฟาคูณกับเดลต้า T เราในในเรื่องนี้จะมีอยู่แค่สองสูตรนี้เท่านั้นเอง นะคะะเรามาดูอันแรกก่อน กรณีแรกเขาบอกว่า ถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก สิบ เป็น หกสิบห้า นะคะ โดยที่รางวางชิดๆกันเลย ราง สามสิบ เมตรเนี่ยมาวางชิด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 กันไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีช่องว่างนะคะ มันจะเกิดหน่วยแรงขึ้นเท่าไหร่นะคะะ ก่อนอื่นเราก็ต้องหาเดลต้า T ก่อน เดลต้า T ก็เท่ากับอะไรคะ หกสิบห้า อุณหภูมิหลังลบอุณหภูมิก่อนก็คือ สิบ เพราะนั้นเดลต้า T ก็คือ ห้าสิบห้า องศา เซลเซียสเนาะ เพราะฉะนั้น จากสูตร ความเครียดเท่ากับอัลฟาเดลต้า T นะคะ เราก็ ใส่ค่าเข้าไปอัลฟาก็โจทย์กำหนดให้ สิบกำลัง สิบเอ็ดจุดเจ็ด คูณ สิบกำลังลบหก เดลต้า T ก็คือ ห้าสิบห้า เราหาไว้แล้วเนาะ เราจะได้ค่า strain ที่เกิดขึ้นมีค่าเท่ากับ หกร้อยสี่สิบสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบหก อันนี้คือ strain ที่เกิดขึ้นนะคะ strain ตัวนี้จะทำให้ไปเกิดหน่วยแรงนะคะ เพราะนั้นเราก็จะใช้กฎของฮุกในการหาเนาะ stress เท่ากับ E strain นะคะอ่าอันนี้คือกฎของฮุกธรรมดาที่เราเรียนไปแล้วนะ เราก็แทนค่า E ของเหล็กเข้าไป ถ้า strain ตัวนี้เข้าไปนะคะ มันจะได้ออกมาเป็น stress ซึ่งมีค่าเท่ากับเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดแปด เมกะปาสคาลนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ยอมให้เหล็กมันขยายตัว มันก็จะเกิดแรงอัดเข้าไปในเหล็กเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดแปด เมกะปาสคาลนะคะอ่า ข้อต่อมาเขาถามว่าถ้ายอมให้ขยายตัวได้นะคะ สิบ มิลนะคะ ก็คือเหล็กหนึ่งเส้นเนี่ยเราจะไม่วางชิดกันเลย เราจะเว้นช่องว่างไว้ สิบ มิล แล้วเราค่อยต่อเส้นต่อไปเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เราจะดูซิว่ามันเกิดหน่วยแรงขึ้นเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรารู้แล้วว่าถ้าเราให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก สิบ ไป หกสิบห้า เนี่ยนะคะ มันจะเกิดความเครียดขึ้นเท่านี้นะคะอ่าอันนี้ทำได้จากข้อแรกแล้วเนาะอ่าได้เท่ากับเท่านี้ อ่าความเครียดเท่ากับเท่านี้มันเป็นระยะการยืดตัวเท่าไหร่เราต้องมาเช็คก่อนนะคะ เราจะรู้ว่าความเครียดเท่ากับโลคูณกับ L เอ้ยโลส่วน L เนาะ เพราะฉะนั้นโลก็จะเท่ากับค่า strain คูณกับค่า L นะคะเราก็เอาค่า strain มาคูณกับค่า L strain ก็คือค่าที่เราคำนวณไว้แล้วคูณกับค่า L L ก็คือ สามสิบ เมตรนะคะเหล็กยาว สามสิบ เมตรนะคะอ่าอันนี้อาจารย์คูณ สิบกำลังลบสิบกำลังสามด้วยเพราะอาจารย์เปลี่ยนให้มันเป็นมิลลิเมตรนะอ่าอันนี้ก็ได้ออกมาแล้วมิลลิเมตรนะคะออกมา rho ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบเก้าจุดสามสอง มิลนะคะแสดงว่าอะไรคะอ่าแสดงว่าถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก สิบ ไป หกสิบห้า องศาเนี่ยเหล็กมันจะยืดตัวออกเท่ากับ สิบเก้าจุดสามสอง แต่เรามีช่องว่างให้มันยืดตัวแค่ สิบ นะคะเพราะฉะนั้นเหล็กมันจะค่อยๆยืดเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นเหล็กมันจะค่อยๆยืดยืดไปจนถึง สิบละนะคะตรงนี้ยังไม่เกิดแรงเพราะมันยืดได้อย่างอิสระนะคะแต่หลังจาก สิบ ขึ้นไปนะคะมันจะเกิดแรงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น ระยะที่เท่าไหร่ที่ทำให้เกิดแรงอาจารย์ก็หา delta rho ก่อน delta rho ก็คือเอาระยะที่มันยืดได้มากที่สุดลบด้วย สิบ ก็คือไอ้ เก้าจุดสามสอง นี่แหละค่ะที่ทำให้เกิดหน่วยแรงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราเอาตัวนี้ไปหาความเครียดค่ะตัวนี้ก็คือ delta rho ส่วน rho L นะคะ delta rho ส่วน L ก็คือ เก้าจุดสามสอง หารด้วย สามสิบ นะคูณ สิบกำลังสาม อันนี้ทำให้หน่วยมิลเฉยๆนะ สามสิบ เมตรก็ทำเป็นมิลเนาะออกมา ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สาม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์หก นะคะ อันนี้ก็คือ strain strain ที่ทำให้เกิด stress นะคะ strain ตัวนี้จะทำให้เกิด stress เพราะว่ามันเป็น strain ที่ ขยายตัวไม่ได้แล้วเหล็กจะถูกล็อกเลย สิบ มิลไปแล้วเหล็กจะถูกล็อกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็หา stress ได้ stress ก็เท่ากับ E strain จากกฎของฮุกเนาะ นิสิตก็แทนค่าเข้าไปเลย เอา เอา strain ตัวนี้มาใส่นะคะ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะคะ E ก็ใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นมันจะเกิดแรงอัดขึ้นมาเท่ากับ หกสิบสองจุดหนึ่งสอง เมกะปาสคาลนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อข้อขอไข่ เขาบอกว่าถ้าเขาถ้าเรายอมให้มัน ถ้าเราให้เหล็กเนี่ย ขยายตัวได้ สิบห้า มิล อุณหภูมิที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะคะ ตอนแรกอุณหภูมิ สิบ นะคะ อยากรู้ว่าถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เมื่อไหร่มันจะถึง สิบห้า มิล อุณหภูมิเท่าไหร่มันถึงจะถึง สิบห้า มิลนะคะ เพราะนั้นข้อนี้เขาถามเราต้องหา delta T ออกมาก่อนนะคะ delta T นะคะ เราก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะ rho เท่ากับอัลฟาคูณกับ delta T คูณกับ L นะคะอัลฟาก็โจทย์กำหนดมาแล้ว delta T เราไม่ทราบเราต้องการหานะคะ แต่ rho เราทราบเพราะว่าเขาบอกว่า ให้มันขยายตัวได้ สิบห้า มิล เราก็ทราบ rho L นะคะ L ก็คือความยาวของเหล็กเนาะ เพราะฉะนั้น ย้ายข้างสมการนี้นี่จะหา delta T ออกมาได้นะคะ delta T ก็เท่ากับ rho หารด้วยอัลฟาหารด้วย L เนาะ นิสิตก็แทนค่าเข้าไป rho ก็คือ สิบห้า มิล อ่า เอาเอ่ออัลฟาก็ค่าคงที่แทนเข้าไปนะคะ แล้วก็ สามสิบ คูณ สิบกำลังลบสามมิลลิเมตรความยาวเนาะ ออกมาเอ่อออกมานะคะนิสิตจะได้ delta T มีค่าเท่ากับ สี่สิบสองจุดเจ็ด แต่เขาไม่ได้ถามหา delta T นะเขาถามหาอุณหภูมิสุดอุณหภูมิหลังก็คือ T นะคะ นิสิตก็ต้องเอา สิบ มาบวกกับ delta T ก็จะได้คำตอบเป็น ห้าสิบสองจุดเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะอ่าอันนี้ก็คือข้อแรกนะคะ การขยายตัวเนื่องจากอุณหภูมิเนาะ เรามาดูสักข้อหนึ่งเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะ ข้อนี้เขาบอกว่าเออมีเหล็กเส้นอยู่นะ มีเทปเหล็ก เทปเหล็ก เมื่อก่อนนี้ช่างสำรวจเขาจะใช้เทปเหล็กในการวัดนะคะอ่าเทปเหล็กตัวนี้มีพื้นที่หน้าตัด สองจุดห้า ตารางมิล ยาว สามสิบ เมตร เมื่อออกแรงดึง เจ็ดสิบ นิวตันนะคะ ที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะอ่าเขาบอกว่าถ้าเราออกแรงดึง เจ็ดสิบ นะคะ องศาเซลเซียส ที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเนี่ยนะคะ เทปเหล็กตัวนี้นะคะ จะยาว สามสิบ เมตร เนาะนะต่อมาถ้าออกแรงดึงเท่าเดิมนะคะ เทปจะยาวเท่าไหร่ ถ้าอุณหภูมิลดลงนะคะ เป็น ห้า องศานะคะอ่าก่อนอื่นนะคะอ่าเราต้องหา ต้องรู้ก่อนว่าเนี่ยที่ ยี่สิบ องศาแล้วเราออกแรงดึง เจ็ดสิบ นะคะอ่ามันความยาวมันจะได้ สามสิบ เมตรพอดี เพราะฉะนั้นไอ้ความยาวตรงเนี้ยมันจะมีความยาวอยู่ สอง อันนะ ก็คือความยาวแรกเลย L ก็คือความยาวที่ยังไม่ถูกแรงดึงเลย จากนั้นก็มีความยาวโลที่เกิดจากแรงดึง เจ็ดสิบ นะคะ เราต้องหาความยาวแรกก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นหาความยาวแรกนี้นะคะ เราก็ทำทำการหาก่อนนะคะ โดยการที่ L บวกกับ โลเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ สามสิบ เมตรนะคะ แต่โลตัวนี้นะคะ โลมันเกิดจากเนื่องจากแรงดึง เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นโลมันจะมีค่าตามสูตรนี้ก็คือ พี แอล ส่วน เอ อี จำได้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นนิสิตก็ลองแทนค่า เจ็ดสิบ นะ คูณกับ L L เราไม่ทราบ เพราะเป็น L เป็นความยาวเดิมแล้วก็แปะเอาไว้นะคะ A เขาบอกมาให้แล้ว สองจุดห้า ตารางมิล ตารางมิลอย่าลืมนะคะ ต้องเป็น สิบ ยกกำลังลบหกนะ ตารางมิลนะ แล้วก็ E ก็ใส่เข้าไป สองร้อย จิกะปาสคาลนะคะ สิบกำลังเก้าเนาะ นิสิตก็จะพบว่านิสิตกดเครื่องคิดเลขก็จะได้ว่าโลจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ L อันนี้คือค่าของโลนะคะ เพราะนั้นไอ้ สามสิบ เมตรมันก็จะเท่ากับ L บวกกับโลใช่ไหมคะ ก็เท่ากับ L บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ L ค่ะ L มันจะติด L ไว้เห็นไหม เราก็ดึง L ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ L นะคะ ตัวเลขข้างหน้าก็บวกกันหลังจากดึง L ออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ค่านี้นะคะ อ่า พอได้ค่านี้แล้วเห็นไหมคะ ฝั่งนี้เป็น สามสิบ ฝั่งนี้เป็นอันนี้ L ออกมาแล้วนะคะ L ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้าห้าแปด เมตร อันนี้คือค่า L นะคะ นี่คือ L ตอนที่ยังไม่มีแรง เจ็ดสิบ ดึง เทปมันจะยาวเท่ากับเท่านี้นะคะ ยังไม่มีแรง เจ็ดสิบ ดึง ที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศา เทปมันจะยาวเท่ากับเท่านี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ อาจารย์วาดรูปนี้ นี่คือค่า L อ่า ยี่สิบ องศาจะยาว L แต่ถ้า ยี่สิบ องศาแล้วมีแรงดึงจะไม่ใช่ L จะเป็น สามสิบ เนาะ อ่า ต่อมานะคะ ข้อกอไก่ เขาบอกว่าถ้าอุณหภูมิลดลงเป็น ห้า องศาเซลเซียสนะคะ อ่า จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เขาถามหาความยาว เออ เขาถามหาว่าถ้าเทปจะยาวเท่าไหร่นะคะ ถ้าอุณหภูมิลดลงเป็น ห้าสิบ เออ เป็น ห้า องศาซีนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นจากเดิมเราก็วาดรูปก่อน ตอนนี้เราเอาแรงออกนะคะ เอาแรงออกเรียบร้อยแล้ว มันที่ ยี่สิบ มันจะยาวเท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้าสามแปด นะคะ ถ้าอุณหภูมิเป็น ห้า องศาล่ะ แน่นอนเหล็กมันก็จะหดตัวลง เราต้องหาการหดตัวของมันนะคะ ก็คือโลทีนะคะ พอเราหาการหดตัวเสร็จแล้วนะคะ อ่า เรา เราถึงจะไปหาการขยายตัวเนื่องจากแรงนะคะ อ่า คือเห็นไหมคะ ถ้าออกแรงดึงเท่าเดิม แสดงว่ามันต้องมีแรง เจ็ดสิบ อยู่นะคะ ข้อกอไก่เขาบอกว่าถ้าออกแรงดึงเท่าเดิมนะคะ เพราะนั้นมันจะต้องมีแรงดึง เจ็ดสิบ เหมือนกันนะคะ แล้วมันถึงจะเกิดโล P ขึ้นมา เพราะนั้นความยาวสุทธิของไอ้เจ้าเนี้ยนะคะ ความยาวสุทธิที่เหลืออยู่ที่ ห้า องศาเนี่ยมันจะประกอบด้วยความยาวจริงของมันนะคะ บวกกับความยาวที่เกิดจากการหดเนื่องจากอุณหภูมิ บวกกับความยาวที่เกิดขึ้นเนื่องจากแรง เจ็ดสิบ นะคะ จะมีทั้งหมดที่เราต้องหาเพิ่มอีก สอง ตัวนะคะ ทีนี้เรามาดูการหดลงเนื่องจากอุณหภูมินะคะ เราก็ใช้สูตรนี้เลยนะคะ อัลฟานะคะ คูณกับเดลต้า T คูณ L นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิสุดท้ายมันเป็น ห้า เดลต้า T ก็คือ ห้าลบยี่สิบ นะคะ มันจะติดลบเนาะ อัลฟาเป็นค่าเดิม ส่วน L ก็คือเป็น L ที่ ยี่สิบ องศาก็แทนค่ามานะคะ เพราะฉะนั้นโล T จะมีค่าเป็นติดลบ เพราะมันเป็นการหดตัว เห็นไหมคะ เท่ากับเท่านี้นะคะ ทีนี้โล P ก็คือโลที่เนื่องจากแรงดึงแรง P เจ็ดสิบ นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ พี แอล ส่วน เอ อี นะคะ ก็แทนค่าเข้าไป P ก็คือ เจ็ดสิบ L ก็คือ อ่า L ก็คือต้องเป็น L ที่ตรงนี้เนาะ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้าห้าแปด เนาะ อ่าหารด้วย A แล้วก็หารด้วย E ออกมาก็คือค่านี้ เพราะฉะนั้นความยาวจริงที่ได้ก็เอาใช้ตามสมการนี้เลยค่ะ เอา L ลบด้วย บวกด้วยโล T แต่โล T มันเป็นลบเนาะ ก็คือค่านี้ บวกด้วยโล P โล P เป็นค่าบวกเพราะเป็นแรงดึงนะ นิสิตก็จะได้ระยะความยาวจริงของเหล็กนะคะ เมื่อถูกแรงดึง ที่ เจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็ที่อุณหภูมิ แล้วก็อยู่ที่อุณหภูมิ ห้า องศาด้วยนะคะ อันนี้คือข้อกอไก่นะ ทีนี้ข้อขอไข่เขาถามว่า ถ้าออกแรงดึง P ถ้าต้องออกแรงดึง P เท่าไหร่นะคะ P เป็นแปลว่าตอนนี้แรงเปลี่ยนแล้วนะ P เท่ากับเท่าไหร่ จึงจะคงความยาวของเทปไว้ที่ สามสิบ ถ้าอุณหภูมิ ห้า องศา C อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ก็คือมันจะเป็นรูปนี้ก็คือว่า อ่า ตอนนี้นะ เราต้องการที่จะดึงนะ ดึงด้วยแรงเท่าไหร่ไม่รู้ แต่อยากให้มันความยาวเท่าเดิม สามสิบ โดยที่อุณหภูมิอยู่ที่ ห้า องศา C นะคะ อ่า เราก็กลับมาที่รูปแรกก่อน รูปแรกเนาะ รูปแรกก็คือตอนนี้ ยี่สิบ องศาเนาะ ความยาวเท่ากับเท่านี้นะ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้าห้าแปด เมตรเนี่ยนะคะ อ่า ต่อมาลดอุณหภูมิมันลง อ่า ลดทำทีละอันเนาะ ลดอุณหภูมิมันลง แน่นอนมันจะหดตัวลง ตรงนี้เราทำไปแล้ว เราก็เอาโลทีมา โลทีก็เท่ากับเท่านี้ที่เราคำนวณมาก่อนหน้านี้ นะคะ ความยาว เพราะนั้นความยาวที่ ห้า องศาเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ อ่า ความยาวตอนนี้เหล็กที่ ห้า องศาเนี่ย ที่ ห้า องศาเนี่ยนะคะ ก็จะมีค่าความยาวเท่ากับโล เอ้ย ความยาวจริงตรงนี้ ลบด้วยโลทีนะคะ อ่า บวกจริงๆมันเป็นบวกแต่โลทีมันเป็นลบเนาะ แล้วก็กลายเป็นลบนะคะ ลบด้วยโลที เพราะฉะนั้นที่ ห้า องศาจะมีความยาวเท่ากับเท่านี้ ต่อมาเราต้องออกแรงดึงเท่าไหร่ให้มันยืดออกนะคะ เราก็ต้องดูก่อนนะคะว่ามันต้องยืดเท่าไหร่เนาะ เราก็เอาความยาวที่เราต้องการให้มันยืดนะคะ ก็คือ สามสิบ มาลบออกจากความยาวที่มันมีตอนนี้ ตอนที่ ห้า องศานี่มันมีความยาวเท่ากับเท่านี้ เราก็เอามาลบออก เพราะนั้นเราต้องดึงให้มันยืดออกเท่ากับเท่านี้ นะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าสี่หกสี่ เมตรเนี่ยนะคะ อ่า เพราะนั้นเราจะไปหาแรงกันโดยใช้สูตรโลเท่ากับ พี แอล ส่วน เอ อี นะ ย้ายข้างสมการเพื่อหาค่า P ออกมา เพราะโจทย์ถามหา P P ก็เท่ากับโล เอ อี ส่วน L นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นโลก็คือตัวนี้ค่ะ อ่า A ก็คือพื้นที่หน้าตัดของเหล็กนั่นแหละ E ก็คือค่า E ของเหล็กนะคะ ส่วน L นะคะ L คือความยาวเริ่มต้นจ้า ความยาวเริ่มต้นก็คือตัวนี้เนาะ ก็แทนค่าไป เราก็ได้ P มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปด นิวตันนะ เราต้องออกแรงดึงเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปด นิวตัน เหล็กมันถึงจะยืดยาวมาเป็น สามสิบ จุด เอ่อ สามสิบ เมตรนะคะ อ่า โอเคไหม อันนี้คือตัวอย่างที่สองนะ อ่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะ อันนี้เป็นเขาบอกว่า ตัวอย่างนี้เขาบอกว่ามีลวดทองเหลืองนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ สองจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ ยาว หนึ่ง เมตร ถูกดึงให้ยาวออกมา หนึ่ง เมตรนะคะ อันนี้ก็ถูกดึงให้ยาวมา หนึ่ง เมตร นะคะ เออ หนึ่งมิล พูดผิดนะคะ หนึ่ง มิล แล้วยึดปลายทั้งสองข้างกับผนัง ลวดนี้นะคะ เมื่อก่อนยาว หนึ่ง เมตร แล้วก็ถูกดึงให้ยาว หนึ่ง มิล แล้วก็ไปยึดกับที่ปลายของผนัง นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ลวดมันต้องมีแรงขึ้นแล้วนะคะ จงหาแรงดึงในเส้นลวด ข้อกอไก่ถามหาแรงดึงในเส้นลวดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูซิว่ามันยาวออก หนึ่ง มิลเนี่ย มันเกิด strain ขึ้นเท่าไหร่ strain ตัวนี้จะทำให้เกิดเป็น stress นะคะ เพราะฉะนั้น strain ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง มิลใช่ไหม อ่า หนึ่ง เมตรก็คือ พัน มิล เพราะฉะนั้น หนึ่ง มิลก็หารด้วยความยาวเดิมของมันก็คือ พัน มิลนะคะ ก็ออกมามีค่า strain เท่ากับเท่านี้ strain ทำให้เกิด stress เท่าไหร่ก็ stress เท่ากับ E strain เนาะ กฎของฮุก เราก็แทนค่าเข้าไป E เขาก็บอกมาให้นะคะ strain ก็ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ค่า stress ออกมานะคะ แต่ เราเขาถามหาแรง P นะ ไม่ใช่ถามหาหน่วยแรง เพราะฉะนั้น เราต้องเอา stress ไปคูณด้วยพื้นที่หน้าตัดนะคะ ก็เอาค่า stress ที่ได้เนี่ยคูณด้วย A A ของตัวนี้ก็คืออทองเหลืองเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบห้า มิลนะคะ ก็คือ พาย d พาย d กำลังสองส่วนสี่นะคะ ก็คือ A ก็แทนค่าออกมาเราจะได้ค่าแรงดึงที่ปลายมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นิวตัน เพราะฉะนั้นจากให้มันยืด หนึ่ง มิลเนี่ย มันต้องมีแรงดึง สี่ร้อย เก้าสิบเอ็ด นิวตัน ดึงลวดตัวนี้อยู่นะคะ ลวดตัวนี้ก็จะยาว หนึ่ง เมตรกับอีก หนึ่ง มิล แล้วก็ถูกยึดไว้ที่ปลายนะคะ ข้อขอไข่เขาบอกว่าถ้าอุณหภูมิในเส้นลวดเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ องศา นะคะ อ่า ตอนนี้เขาบอก delta T เรามาเนาะ จงหาแรงดึงในเส้นลวดและค่าหน่วยแรงเฉือนสูงสุดในเส้นลวด อ่า หาแรงดึงในเส้นลวดก่อนนะคะ อ่า อุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้มันถูก fix แล้ว อุณหภูมิเพิ่มขึ้นก็คือ มัน มันจะเป็นไงคะ มันจะต้องขยาย มันต้องยืดตัวออก ถูกต้องไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นอุณหภูมิเพิ่มขึ้น อัลฟา อ่า เดลต้าที นะคะ ความเครียดที่เกิดขึ้นจะมีค่าเท่ากับอัลฟาคูณเดลต้าที นะคะ เดลต้าทีก็คือ ยี่สิบ อัลฟาก็คือโจทย์กำหนดมาให้ นะคะ อ่า ตรงนี้โจทย์กำหนดมาให้นะ ก็จะออกมาได้ความเครียดมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยคูณสิบกำลังลบหก นะคะ จากความเครียดนะคะ จากความเครียดเราก็สามารถที่จะหาแรงได้นะคะ เพราะว่าจากกฎของฮุกเนาะ stress เท่ากับ E strain แต่ stress มันเท่ากับ P ส่วน A นะอาจารย์ก็ย้ายข้างไปนะคะ P ก็จะเท่ากับ E คูณ strain คูณ A นิสิตก็แทนค่าเข้าไปเลยนะคะ E ก็มีแล้วโจทย์กำหนดให้โมลยืดหยุ่นเนาะ อ่า strain ก็คำนวณได้แล้วนะคะ A ก็พื้นที่หน้าตัดนะคะ เพราะนั้นนิสิตจะได้มีค่าว่ามีแรงเกิดขึ้นเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไอ้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนี่เป็นแรงอะไรนะคะ ลวดมันขยายตัวออก เพราะฉะนั้นมันจะไปดันผนังนะคะ ผนังก็จะดันกลับมาที่ลวด เพราะฉะนั้นลวดก็จะเกิดแรงอัดขึ้นในลวดนะคะ เพราะมันขยายตัวไปไม่ได้ มันจะเกิดแรงอัดเข้าไปในลวด เกิดแรงอัดเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะคะ อ่า เกิดแรงอัดเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ทีนี้เรามาดูก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้มันมันมีแรงดึงอยู่แล้วก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เออหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดนะคะ พูดผิด สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ต่อมาอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้น มันเกิดแรงอัดเข้ากลับเข้าไป หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นมันแรงก็จะหักล้างกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแรงสุทธิเท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ก็คือ สองร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็เป็นแรงดึง เพราะว่าแรงดึงมันชนะเนาะ ก็จะเป็นแรงดึง เพราะฉะนั้นจะเกิดแรงดึงอยู่ในเส้นลวดเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบห้า นะคะ เป็นแรงดึงเนาะ โจทย์ถามหาอะไรต่อ โจทย์ถามหา หน่วยแรงสูงสุดในเส้นลวดนะคะ หน่วยแรงสูงสุดคืออะไรนะคะ นี่มันเป็นการประยุกต์ใช้ความรู้ที่เรามีเท่านั้นเองนะคะ หน่วยแรงสูงสุดจำได้ไหมว่าหน่วยแรงเฉือนสูงสุดจะเกิดขึ้นบนระนาบทำมุม สี่สิบห้า องศา นะคะ ก็คือ tau max จะมีค่าเท่ากับ Q ส่วน สอง เอ นะคะ ซึ่งลวดมีแรงดึงเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบห้า ตรงนี้ใช่ไหมอ่า ตรงนี้มี สองร้อยเก้าสิบห้า แล้วนะคะ คุณก็หารด้วย สอง เอ เข้าไปนะคะ อ่า คุณจะได้ออกมาว่าหน่วยแรงเฉือนสูงสุดมีค่าเท่ากับเท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ อ่า โอเคไหมคะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับเรื่องของการ เอ่อ หน่วยแรงที่เกิดขึ้นในวัสดุเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ